แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพลาซ่า
สวัสดีค่ะ แซ่บพาซ่า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
แจกชัวร์ทุกวัน โอ้โห วันนี้สองสาวค่ะ แล้วป๊อปปี้เขาไปไหนคะพี่ฝน
ค่ะ ไปไหนก็ช่าง
อืมชอบมากเลย เอาอีกสักครั้งดิ เอาแบบหน้าร้ายๆเลยได้ไหม
อุ๊ยเดี๋ยว
ไปไหนก็ช่างค่ะ ป๊อปปี้
<laughs> เดี๋ยวคนดูเข้าใจถูกหมอพี่ร้าย <chuckles> จริงๆแล้วเขาติดธุระ
<laughs> อ่ะแพมร้ายเอง อ่าไม่เป็นไร
ปล่อยเขาไปก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้เรายังแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นเตาอเนกประสงค์ ทรี in วัน ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมที่อยากได้เนี่ยอย่าลืมค่ะ
ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้เนาะช่วงช่วยกันแซ่บโอ้โหน่ากินมากเลย
อืม
มีสองร้านค่ะ ก็จะมีเป็นร้านสปาเกตตี้ อันนี้เป็นสูตรตกทอด ยี่สิบ ปี
โอ้โฮ ก็นานแล้วนะยี่สิบ
บอกเลย
ปีเนี่ยนะ
แต่ว่ารสชาติก็คือจะแบบว่าแซ่บนัว
อ๋อ
ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวพี่ฝนลองชิมดูเนาะแล้วก็ข้างๆ
ได้เลยหน้าตาน่ากิน อืม
ขนมเปี๊ยะโฮมเมดร้อยปี
<gasps> นานไปอีก
รุ่นสู่รุ่นเลยอะเอาเป็นว่าร้านนี้ก็เด็ด
โอ้โฮ
แล้วก็ต้องลองกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาชิมพร้อมๆกันแล้วกันอะ
ได้ค่ะ
ส่วนวันนี้ยังไงบ้างคะพี่ฝน
นี่เลยค่ะ ผ้าสวยๆที่อยู่ตรงหน้านี้ ไม่ได้สวยธรรมดา เพราะว่าเป็นผ้าที่ได้รับ จี ไอ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่า
อืม
จี ไอ ให้มากขึ้นว่าจริงๆแล้วคืออะไร
ค่ะ อ่า
ต้องถามท่านนี้เลยค่ะ ดอกเตอร์กัลยา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยนครพนม ผู้เชี่ยวชาญสินค้า จี ไอ ค่ะ
สวัสดีค่ะดอกเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะ วันนี้ให้ดอกเตอร์อธิบายให้เราฟังหน่อยเนาะว่า จี ไอ คืออะไรคะ
โอเค เอาแบบเอาแบบตรงตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ก็คือจี ไอ มันมาย่อมาจากคำว่า Geographic Indicator นะคะ ก็คือตัวที่มาบ่งชี้ว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมี
อืม
อืม
ความแตกต่างกันอย่างไรของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
นะคะก็
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อ
ใช่ค่ะ
อา
ืม
อย่าง อย่างถ้าเกิดว่าเราพูดถึงภาคอีสานก่อนเลยวันนี้คือภาคอีสาน
อ่า ใช่
สินค้า จี ไอ แบ่งได้กี่กลุ่มคะ
อืม
อ่าอีสานจะมี ยี่สิบ จังหวัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ใน ยี่สิบ จังหวัดเนี้ยจะมีสินค้า จี ไอ ที่ขอขึ้นทะเบียนแล้วอะค่ะ อยู่ทั้งหมด สี่สิบสาม รายการ
เยอะเหมือนกัน
นะคะ
อืม
นะคะ
รายการ
อา
อ่าการแบ่งหมวดก็จะแบ่งเป็น
ค่ะ
สี่ หมวดเนาะก็จะมีทั้งเรื่องของอย่างเงี้ยก็จะเป็นหัตถกรรม
ค่ะ
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
ผักผลไม้ ข้าวและอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวค่ะก็จะเป็
อา
แล้วก็ผักผลไม้เนาะ
นที่
อา
ใช่ค่ะ ก็จะมี สี่ หมวดด้วยกัน
อาหารเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ
ใช่อืม
เนาะ เดี๋ยวเราได้ทำความรู้จักกัน แต่ว่าวันนี้ที่มาแล้วก็คือเรื่องของหัตถกรรม
ค่ะ หัตถกรรม
อืม
งั้นให้ดอกเตอร์ช่วยแนะนำหน่อยว่าอย่างอันเนี้ย
อ่า
ที่เป็นไหม
ค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นของผ้าสวย ๆ เลยเนี่ย อันนี้ก็เป็น GI
ใช่ ตัว ตัวเส้นไหมนะคะ ตัวเส้นไหมเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
GI ที่จดทะเบียนครอบคลุมอีสานทุกจังหวัดนะคะโดย
อืม
กระบวนการก็คือว่าเป็นเส้นไหมที่เกิดจากการเลี้ยง ซึ่งสายพันธุ์ของ อ่า ไหมเนี่ยก็คือไหมพันธุ์พื้นบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาสู่การสาวและทำเส้นไหม ก็จะเอามาย้อมสีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะนำไปสู่กระบวนการทอต่อไป
ก็คือที่เราเห็นอยู่ในรูป
อืม
คือจะเป็นรังไหมที่สีเหลือง
ใช่
ๆ แบบนี้เท่านั้นนะ
ค่ะใจไหม
เส้นไหม
ใจ
ใจอ
อ๋อ
ไหม
าใจ เวลาที่มันประมวลเราเรียกว่าใจอ่า
อ๋
ใจ
ค่ะ
อ
ค่ะ
อะ งั้นเรามาเริ่มจากอันแรกเลย ผ้าสาเกตใช่ไหมคะ?
ผ้าสาเกตตัวสีเหลืองนะคะ
อืม
ค่ะ
ตัวสีเหลืองๆก็ความ ความ ความเด่นของเขาก็คือว่าเขาจะเป็น อ่า ในผ้าชิ้นเดียวนี้ผืนเดียวเนี่ยค่ะ จะมีอยู่ห้าลาย
ค่ะ
อ่า ลายเด่นๆของเขาก็คือลายนาคน้อย
อ๋อ
อืม
ที่เป็นเหมือนพญานาคตัวเล็กๆอะค่ะ
อื
อาเห็นอยู่
อ่าค่ะ
ม
แล้วการแบ่งลาย
ค่ะ
การแบ่งลายแต่ละครั้งเนี่ยจะมีสีพื้นมาคั่น
อ๋อ
อ่า เนี่ยค่ะคือลักษณะของผ้าไหมค่ะ
สวยงามเนาะ
ที่เป็นเส้น ๆ นั่นคือแต่ละเส้นนั่นคือแต่ละลาย
แต่ละลายมีห้าลายค่ะ
ค่ะ มีทั้งหมดห้า
อ๋อ
ลาย
อะ
อ่า ตัวต่อไป
แล้วก็ยังมีอันต่อมาค่ะ
ไหมเก็บไหม?
อือ
ไหมเก็บตัวข้างล่างนะคะ
ด้านหน้านี้
ของศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ
ความเด่นของเขาก็คือย้อมมะเกลือ อ่า ซึ่งจะให้สีดำ
ค่ะ
และเวลาทอก็จะทอแบบเกิดลายลูกแก้วนะคะ ถ้าจะเป็นลายสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการแซว ซันแซวก็คือการต่อผ้า
ค่ะ
อ่า ต่อผ้าเพื่อให้เห็น
อืม
อ่า ความงาม แล้วก็การต่อผ้าให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อา
ก็จะเป็นลายของเขาค่ะ
ก็คือเห็นแบบนี้เลยอะ เป็นลายสวย
อ่า
ๆ แบบนี้เรียกว่าการแซว
แซว เป็น เป็นต่อตะเข็บผ้านะคะ
อาแล้วในตัวผ้าเองก็จะมีลายอยู่แล้วด้วย
อา
ใชช่
ถ้ามองใกล้ ๆ จะเห็นเลยว่าเป็นลายลูกแก้ว
ค่ะสวย
ค่ะ อะ แล้วก็ต่อมาปักธงชัยใช่ไหมคะ?
อัน อันต่อ อ่าปักธงชัยนี่ความเด่นของเขาคือกระบวนการทอที่ใช้กี่กระตุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้ความเนี๊ยบ ความ เขาเรียกความสม่ำเสมอของการ
อื
ใช้อะไรกระตุก
ทอ
ม
นะคะ อีกทีหนึ่ง
กี่กระตุกกี่ค่ะ เป็น เป็นเป็นการ
อ๋อ
เครื่องทอใช่ไหมคะ?
อุปกรณ์การอาเครื่องทอค่ะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเขาจะมีความแน่น
ค่ะ
มันวาวค่ะเล่นเล่นไฟ
เออมันดูมันวาวเนาะ
ใช่
อ่าสวยเล่น
สวย
อันนี้เลยทำให้ได้
ไฟ
GI เพราะว่าขั้นตอนการทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อะ ไปที่ผ้าต่อไปเลยค่ะบัวลา
บัวลาย
อ่าบัวลา
ยไม่ใช่บัวลอยนะ บัวลาย
<chuckles>
อา
บัวลายนะคะ ความเด่นของเขาเลยที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือมีห้าสีใน ในผืนผ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และสีทุกสีนี่คือชัดเจนในตัวเอง
อา
อ่าเขียวส้มแดงดำขาวอ่า
ค่ะ
ตามนี้เลยค่ะมีความชัดเจน
ค่ะ ขอโทษนะคะก็คือแสดงว่าบัวลายจะต้องมี ส ห้า สีนี้ตลอด
ค่ะ
อ๋อ
มีความชัดเจนใน
เปลี่ยนสีไม่ได้นะโอเค
ค่ะ อ่า
แต่ว่าสังเกตว่า texture ของผ้าก็จะไม่ได้เงา ๆ
อ่า
เหมือนกับอันปักธงชัย
อ่า
มันจะดูด้านนิดหนึ่งไหม?
ด้วย ด้วยลักษณะของการทอที่แตกต่างกัน
อ
กี่กี่
ค่ะ
กี่แบบชาวบ้าน
า
อ่า
นี่
ก็จะมี texture แบบเขาเรียกอะไรหยาบๆนิดนึง
อา
ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ความชอบ
สวยนะ
ค่ะ
เพราะแต่ละคนก็ชอบผ้าไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม อะ ผ้าต่อไปแพรวาใช่ไหมคะ
อ่า แพรวาค่ะแพรวาเป็นของกาฬสินธุ์บ้าน
อันนี้เลย
อืม
โพนนะคะ ก็ลักษณะพิเศษของเขาคือเทคนิคการทอที่ที่แตกต่างจากผ้าชิ้นอื่นนะ
ค่ะ
ยังไงคะ?
คะเขา เขาจะใช้วิธีการสะกิด บางทีก็เรียกทางอีสานเรียกว่าจก
อ๋อจก
จกก็คือเอามาขึ้นมาทีละเส้นทีละเส้นให้เพื่อให้ก่อให้เกิดลาย
ก็คือที่เห็น ที่เห็นเป็นลายนี่คือค่อย
ใช่
ๆ
ค่อยๆทำ
โอ้โฮ
ใช้เวลานะคะใช้เวลา
อันนี้น่าจะใช้เวลานานไหมคะ?
ใช้เวลา ตัวแพรวาเนี่ยเขาจะถูกขนานว่าเป็นราชินีแห่งผ้าไหม
อุ๊ย เป็นราชินี
อืมค่ะก็
ไม่แปลก
เลยอะ
จะสวย
ใจเพราะว่าสวยมาก
สวยค่ะ
สวยจริง
เนาะ
ๆ ค่ะ อะ ผ้ามัดหมี่ก็มีนะวันนี้ เป็นยังไง่คะ?
อา มัดหมี่ของชนบทค่ะ ก็ชนบทนี้อยู่ขอนแก่นเนาะ ก็จะเป็นอ่าไหมพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
พันธุ์พื้นบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เอามามัดหมี่ที่เป็นลายลายเลขาคณิตนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ ผืนสีม่วงค่ะด้านล่าง
อันนี้คือสีธรรมชาติด้วยสีสวยมาก
ค่ะ สีธรรมชาติค่ะสี
แล้วถัดมาสีแดง ๆ นี่ก็สวยมากเลยอะ
อ่า
อันนี้บุรีรัมย์ไหมคุ้น
อ่า
ๆ
อันนี้ลักษณะเด่นของเขาคือ หัวแดงตีนแดง
อา
อ่า ลักษณะเด่นของหัว
เห็นปุ๊บคือรู้เลยบุรีรัมย์เนาะ
ใช่เป็นของบุรีรัมย์
หัวผ้าตีนผ้าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะตัวสีแดงค่ะอันนี้ชัดเจนดู
สีแดง อืม
ชัดเจ
ง่ายค่ะ
น
อันนี้ก็เป็นผ้าไหมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ผ้าไหมค่ะ
สวยลวดลาย อื้อฮือ ละเอียดยิบ
ค่ะ อ่า
มาดูตรงนี้บ้าง
อ่า
อันนี้
อันนี้จะเป็นผ้าย้อมคราม อันนี้เป็นของสกลนครนะ
ค่ะ
อื
คะ ไหมก็ได้ฝ้ายก็ได้
ม
แต่ว่าอันที่ที่นำเสนอเนี่ยคือเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ย้อมครามครามจากสกลนคร
ย้อมครามเนาะ เห็นว่า
ก็จะให้โทนสีอย่างเงี้ยค่ะ สีครามธรรมชาติ
สีก็จะเป็นแบบนี้เลย
ใช
ก็คือจุดเด่นพิเศษเนี่ยจะมีความเย็นเนาะ
่ ความเย็น ความป้องกันรังสี ยูวี
อา
อ่าค่ะ
ได้จากครามเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วก็รวมถึงข้าง ๆ กัน อันนี้ก็ออกสีแบบเป็นผ้าสี earth tone
ใช่
อันนี้ก็สวย
อันนี้เป็นของมุกดาหารหนองสูงนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือผ้าปกติเรานี่แหละค่ะอย่างไหมครามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเอาไปผ่านกระบวนการหมักโคลน
อา
ซึ่งเป็นโคลนเป็นเป็นหนองน้ำที่อยู่ในพื้นที่ของหนองสูงนะคะเอามา
ค่ะ
อืม
หมักเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผ้าเนี่ยสี drop ลง
ค่ะ
สีออกโทนธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือความนิ่มของผ้า
นุ่ม
อุ๊ย ถ้าเอาโคลนมาใส่หน้าแพมตอนนี้มันจะนุ่มแบบผ้าไหมคะ?
นุ่มมากพลิ้ว
<chuckles> หมักโคลนใช่ไหมคะ
เออหมักโคลนนะต้องลองดูอา
อืมแต่ว่าผ้าหมัก
แต่ว่าหน้าตาเป็นอย่างงี้
หมักโคลนนุ่มจริง
ค่ะจะนุ่มจะ
ๆเอา
ค่ะ
นุ่ม
มาคลุมไหล่ก็ได้
แล้วยิ่งซักยิ่งนุ่ม
ใช
ใช่ใช่ผ้า
่
ผ้าไหม
อืม
ผ้าฝ้ายเวลาใช้ยิ่งใช้ไปอายุมากขึ้นเขาจะนิ่ม
อา
อา อันนี้คือภูมิปัญญาเรื่องของ
ผ้าอ่า
ผ้า แต่ว่ายังไม่หมด ยังมีเรื่องของเครื่องปั้นดินเผา
นี่เลยใช่ไหมคะ?
อ่า เครื่องปั้นดินเผาสองตัวนี้จะมาจากสองพื้นที่นะคะ
ค่ะ
อ่า ตัว ตัวที่เป็นสีโทนธรรมชาติ
บ้านเชียง
อ่า โทนธรรมชาติก่อนละกัน
ค่ะ
อ่า อันนั้นจะเป็นของด่านเกวียน
อา
นะคะเขาลักษณะของเขาก็คือปั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีการเคลือบ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาไปเผาด้วยความร้อนสูง
อ๋อ อันที่ด้านข้าง ๆ นะคะไม่ใช่จานเนาะ
ใช่ค่ะ
อา
ใช่
อันนี้เลย
เดี๋ยวอีกอัน
ใช่ดังนั้น
เนาะ
ที่เป็นสีดินธรรมชาติ
เนี่ยสีของเขาจะเป็นสีสีธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ มันจะมีความทนอะ สามารถใส่น้ำได้ แล้วก็เวลาเคาะมันจะดังกังวาน
อุ๊ยจริงเห
อ่า
ต้อง ต้องเป็นดินจากที่ด่านเกวียน
รอ?
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
ดินที่ด่านเกวียน
ค่ะ
ถึงจะได้ออกมาสีนี้
ค่ะ
ปั้นเสร็จปุ๊บเผาเลย
ใช่ ด้วยความร้อนสูง
แต่ว่าอันข้าง ๆ กันที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
อันข้างๆ อ่า คือตัวบ้านเชียงนะคะบ้านเชียงเนี่ยก็จะเป็นลายค่ะ
ค่ะ
ความพิเศษของเขาความเป็น
ลายสวย
จี ไอ ของเขาก็คือลาย
ค่ะ
ลายก้นหอยกับลายเชือกคาดตามที่เราเห็นนะคะ
อ๋อ
เป็นลาย เป็นลายตัวเนี้ยค่ะ
โอ๊ย แน่นอนว่าคุณ
ซึ่งพอยุคสมัยเปลี่ยนไปปุ๊บหน้าตาเขาก็จะเปลี่ยน แต่ก่อนก็เป็นหม้อเป็นไหใช่ไหมคะ ตอนนี้
อา
ค่ะ
ก็เริ่มมีกระบวนการเติมดีไซน์เข้าไปเพื่อให้
มีจานมีเอ่อน่ารักเลย
ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น
อา ทีนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วอยากซื้ออยากอุดหนุนแน่นอน ผ้าก็สวยเครื่องปั้นดินเผาก็ดี
ค่ะ อืม
ต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
อืม
อ่า
ดอกเตอร์
เอาเป็นผู้ประสานงานกลางแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของภาคอีสานทั้งหมดนะคะ
ได้ค่ะ
ก็จะเป็นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครพนมนะคะจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ประสานงานในการที่จะ อ่า ช่วยสื่อสารและก็กระจายสินค้าที่เป็น จี ไอ ของภาคอีสานทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
อืมดีเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ซื้อตรงจากชาวบ้านเลยเพราะฉะนั้นราคาดีแน่นอน
ใช่
คุณผู้ชมโทรไปได้เลยเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอวันนี้ขอบคุณดรมากเลยค่
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ะ
เลยค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ
ะ ขอบคุณมากค่ะ
สปาเกตตีสูตรตกทอด ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็ยังมีขนมเปี๊ยะโฮมเมด หนึ่งร้อย ปี ดอยแม่สลองด้วยจะเป็นยังไงพักสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ บอกเลยวันนี้เรื่องเส้นต้องไว้ใจร้านนี้เลยค่ะ
นี่
ร้านสปาเกตตี้เฮาส์ประชาชื่น
ค่ะ
ร้านนี้นะจุดเด่นก็คืออย่างแรกต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
อื ม
แล้วรสชาติของสปาเกตตี้เนี่ยมันจะมีความแบบว่าจัดจ้าน
โอ
มีรสชาติที่แบบแซ่บนัว
้ ถูกใจคนไทย
ใช่ มันจะไม่เลี่ยนด้วยไง
อืม
อ่ะ มีอะไรบ้าง
อา
อันแรกเลยนะคะ ที่แบบน่ากินมากเลย สปาเกตตี้หอยลาย
อุ๊ย
คุณผู้ชมแล้วเขาใส่พริกแห้งไปด้วย
ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบว่าเผ็ดร้อนนะหอยลายเขาก็ใส่ให้แบบ
อา อา
จุกๆ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วให้เยอะ และที่สำคัญเห็นเครื่องไหม
เครื่องแน่น
แน่น เนื้อ อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูสปาเกตตี้ผัดขี้เมาเนื้อ
โอ้โฮ
ดูสิคะเนื้อเขาให้แบบเนี้ย
จริง
แล้วจานเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณผู้ชมน่ากิน
น่ากินจังเลย
อุ๊ย
ให้ ให้แบบนี้จริง ๆ เนาะเวลาไปร้าน
ให้แบบนี้จริงๆค่ะ ไม่จกตาแน่นอนไปที่ร้านก็คือจะได้แบบนี้ แต่ว่าทางร้านเนี่ยตอนนี้เขาก็เน้น
อื ม
Delivery ด้วยนะ ถ้าไม่สะดวกไปก็สั่งได้เลย
ค่ะ
ยังมีเป็นผัดไทยกุ้งด้วยอาหารไทยก็มีเหมือนกัน ที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้าจอเนี่ยนะคือผัดไทย
อืม ใช้เป็นเส้นสปาเกตตี
อ่าแต่ใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้
เอ
เพราะว่าของเขาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะใช้เป็นเส้นสปาสปาเกตตี้เลยนะคะ
อ ค่ะ อา
แล้วก็ยังมีแบบเป็นเมนูแบบเพื่อสุขภาพ
อันนี้เลย
สลัดอะไรแบบเนี้ย และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมขา
อืม
คือจริงๆเมนูเนี่ยมีเยอะมากๆเลยถ้าไปที่ร้านแต่ว่ามีเป็นโปรโมชั่น
ค่ะ นี่
สำหรับแฟนรายการนะคะ
ยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นบอกเลยว่าไม่ไปไม่ได้นะ ก็คือทานครบ ห้าร้อย บาทเนี่ย เขาจะแถมให้ฟรี ๆ เลย ขนมปังกระเทียม หนึ่ง เซตที่เห็นอยู่ตรงนี้
อา บอกแค่ว่าดูมาจากแซ่บพาซ่าส์เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละคือถ้าไม่ดูแซ่บพาซ่าส์ก็คือต้องจ่ายเต็มนะคะ
อืม
ไม่ได้ของแถมด้วยนะคะ
เนาะ
อันนี้ก็คือไปทานกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับร้านนี้ ต่อมาเลยร้านขนมเปี๊ยะร้อยปี โอ้โฮ เขาบอกว่าร้านนี้นะ
หน้าตาน่ากิน
มันมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครพี่ฝนเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดกล่องก็ไม่เหมือนร้านไหนแล้ว
ยังไงบ้างคะแพม
ไม่รู้ยังไงพี่ฝน
ตั้งแต่เปิดกล่อง
เออ ลองเปิดกล่องดูซิ
ไหนลองซิมันเป็นยังไง
เออ ว่ามันเป็นยังไง
อุ๊ย หอม
ไม่เหมือนใครตั้งแต่กลิ่น ความหอม
โอ้โฮ หอมแบบ หอมกลิ่นแบบแป้งแล้วก็ไข่อะไรแบบนั้นน่ะ
แสดงว่าไม่เหมือนขนมเปี๊ยะที่อื่นแล้วนะ อันนี้แค่เรื่องขอ่งแบบว่ากลิ่นหอมนะ
ใช อาเดี๋ยวต้องชิมด้วยนะเนี่ย
แล้วก็ลองชิมดูขนมเปี๊ยะของเขาเนี่ยจุดเด่นต้องบอกก่อนเลยว่า
นี่
วัตถุดิบเนี่ยพรีเมียม พรีเมียมมาก แล้วเขาอยู่มา
อ
ร้อยปีเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ื ม อืม
มีไส้อะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ไส้นะคะมีตั้งแต่ไส้เผือก อย่างที่พี่ฝนชิมเมื่อกี้น่าจะเป็นถั่ว ถั่วทอง
แล้วก็ไข่เค็ม
แล้วก็มีไข่เค็มด้วยนะคะ
อืม
มีไส้ถั่วดำดูสิ งาดำก็มี
น่ากิน แล้วจะบอก
มัตจะ แล้วเป็นไงรสชาติ
หวานน้อย
อืม
แป้งข้างนอกคือแบบหอมไข่มาก ๆ คือไอ้สีเหลือง ๆ ที่ทาอยู่คือไข่
เขาน่าจะทาอืม
เนาะ แล้วก็หอม
แล้วตัวแป้งล่ะ
แป้งนุ่ม
แป้งนุ่ม
กรอบนอกนิด ๆ แล้วก็นุ่มข้างใน
อา แล้วเห็นแบบเนี้ยเป็นแพ็ก ๆ แบบเนี้ยคุณผู้ชมสั่งกันได้เลยนะ เพราะว่าเห็นทางร้านอะเขาบอกว่าอยู่ได้ถึง สิบห้า วัน
นี่ทั้ง
อยู่
ๆ ที่เขาไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วย
ไม่ใส่สารกันบูดด้วยแล้วถ้าคุณ
แต่เขามีกรรมวิธีของเขา
ใช่ ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นก็คือ
อืม
หนึ่ง เดือน
อา
ถ้าสมมุติแช่ตู้เย็นปุ๊บ อยากให้ตัวขนมเปี๊ยะอร่อยเนี่ย สำคัญเลยคือต้องเอามาวางข้างนอกก่อน
อา
รอให้มันคลายเย็นออกไปก่อน แล้วถึงใส่ไมโครเวฟ
อา แป๊บเดียว สิบ วิ ยี่สิบ วิ
ประมาณ ยี่สิบ วิ
อา
เกินสามสิบ วิก็น่าจะไหม้ คุณผู้ชมต้องรีบดูนะ ต้องไม่ ไม่เกิน สามสิบ วิกำลังดี
นะ
แล้วของเขาน่ากินมาก มีหลากหลายไส้ให้เลือกเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ มีโปรโมชันส่วนลดให้เหมือนเดิม ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อื
อา ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้
ม
ใครสนใจโทรไปเลยค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก หก แปด เจ็ด หนึ่ง แปด นะคะ สั่งกันได้เลยค่ะ ขนมเปี๊ยะโฮมเมด ร้อย ปีค่ะ
อา มาถึงช่วงนี้คุณผู้ชมรอคอยเหมือนกันมาค่ะ แจกรางวัลกันดีกว่าค่ะ
จริงค่ะ อะ เขย่านิดหนึ่ง
อา
นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะ
ค่ะ มาเลย
นี่เลย
ยังส่งมาได้นะคะ เผื่อใครยังไม่ได้ส่งมา
ใช่ค่ะ สแกน คิว อาร์โค้ด ง่ายนิดเดียวเองค่ะนี่เลยผู้โชคดี
วันนี้ผู้โชคดีคุณนิธิพัฒน์ค่ะ
รับสายด้วยนะคะ ทวนวิธีการลุ้นรับของรางวัลนิดนึงเนาะ เพียงสแกน คิว อาร์โค้ด ตรงนี้เข้ามา ส่งชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์นะคะ ชื่อเนี่ยจะอยู่ในนี้ จับได้ชื่อใครนะคะ ถ้ารับสายเนี่ยก็คือรับของรางวัลไปเลยนะคะ ซึ่งของรางวัลในวันนี้เป็นเตาอเนกประสงค์ ทรี in วัน นะคุณผู้ชม
ใช
บอกเล่ยว่าสีก็น่ารักนะคะสีเขียวพาสเทล
อืม
สวัสดีครับ
สามารถทำรับสายพอดี
สวัสดีค่ะ คุณนิธิพัฒน์ โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ครับผม
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
เอ่อฮัลโหลครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ ๆ ๆ สงสัยแฟนส่งมาให้แน่เลย
เอ่อ ฮัลโหลครับ
แน่นอน
พี่ขาจ๋าโทโทรจากแซ่บพาซ่าส์พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่า ครับผม ครับ อ๋ออยู่ปทุมครับ
ปทุมธานี
ค่ะ
ส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าส์แบบนี้
ใช่ครับ
วันนี้เป็นผู้โชคดีเลยนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ เตาอเนกประสงค์ ทรี in วัน จากสมาร์ทโฮ
โอ้ยินดีด้วยนะคะ
ม
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ส่ง
ครับ
ส่งมานานแล้วยังคะ
ครับ
ชื่อเนี่ย
ครับโอ้น่าจะนานแล้วครับแฟนน่าจะเป็นคนส่งนะครับ
อ๋อแฟน
ครับผม
ไม่เป็นไร
อ๋อแฟนเป็นคนส่ง ส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบส่งแล้วผู้ชายชอบรับ
ใช่ คนมีแฟน
ครับ
สาย
<chuckles> ใช่
ครับ
คน คน คนมีแฟนแล้วเข้าใจ ได้ของไปก็ต้องเอาไปให้แฟน อะไรอย่างงี้เนาะพี่เนาะ
เออ
ครับผม ครับ
ยังไงยินดีด้วยนะคะจ้ะได้เลยค่ะ
ถ้าหากเขาอยากได้ด้วย ครับผมเนี่ยขอบพระคุณมากเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่
ได้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ
อา
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
และตอนนี้ค่ะ ข่าวสามสีมานั่งรอแล้ว
เย
สวัสดี
สวัสดี
้
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ไอเดียดีนะครับเอาเบอร์แฟนลงทะเบียน
ครับ ใช่ไหมเออดูความแน่นอนนะฮะ
ครับผม
เออ
ครับ
อ่ะช่วงนี้หน้าฝนครับ หลายๆคนบอกว่ามีโรคอะไรที่ตามมากับหน้าฝนหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกัน
ใช่ครับและอย่าลืมนะฮะเรามีไฮไลท์ด้วยเรามีแขกรับเชิญนะฮะจากจากละครเรื่องนรสิงห์
ใช่
ครับ
ที่มาในรายการเราติดตามชมได้ครับ
ครับผม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ส่วนรายการเราก็นี่เลยฝากละครสักนิดหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ เย็นก็เรื่องนี้เลยนรสิงห์นะคะ แล้วก็ตอนค่ำค่ะ มาตาลดาค่ะ
ค่ะ ส่วนวันนี้เราหมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าส์
แซ่บพาซาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า